จะดูเรื่องนี้ก็ขอให้เตรียมตับให้พร้อมนะครับ เรื่องนี้คล้ายๆดาบพิฆาตอสูรเลยครับ จินยะพระเอกของเรื่องเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นผู้คุ้มกันมิโกะ โดยหน้าที่ของเขาก็คือปราบอสูรที่หมายจะเข้ามาในหมู่บ้าน หรือต้องการทำร้ายมิโกะ วันหนึ่งเนี่ยจินยะได้เจออสูรที่ต้องการบุกเข้ามาครับ จินยะจึงต้องต่อสู้และเอาชนะมาได้ โดยแลกกับแขนหนึ่งข้างนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยเสียแขนไปข้างหนึ่งจินยะก็คงจะขิด แต่เขาดันรอดมาได้ เพราะตัวเองได้กลายเป็นอสูรแบบงงๆ จินยะที่รอดมาได้รีบไปหามิโกะที่ทำการคุ้มกัน และได้พบว่ามีอสูรตนหนึ่งกำลังเข้าทำร้ายเธอ แต่อสูรตนนั้นมันดันกลายเป็นน้องสาวที่ชื่อซูซูเนะนี่สิยังไม่พอครับซูซูเนะที่กลายเป็นอสูรเนี่ยยังถูกเรียกว่าราชันอสูรในอนาคตอีก 170 ปีอีกด้วย พระเอกจินยะที่ฟิวขาดได้เข้าต่อสู้กับน้องสาว แต่ก็ไม่สามารถกำจัดเธอได้ซูซูเนะได้บอกว่าเราจะได้เจอกันอีก และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางอันยาวนานของนักล่าอสูรจินยะกับราชันอสูรซูซูเนะครับ เรื่องนี้มีชื่อว่าลำนำโศกอสูรฆาตนะครับ ดูไปก็เหมือน What If ถ้าทันจิโร่ต้องต่อสู้กับเนซึโกะเวอร์ชันชั่วร้ายเลยนะครับ เตือนแล้วนะ ตับแหกนะเว้ย คือแบบเชียเอ้ย ตอนแรกมันเล่นกูแล้วนะครับ ใครสนใจบิลิบิลิมีฉายนะครับ ดูแล้วเป็นไงฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ